สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวหน้าจอ notebook HP Pavilion Gaming สิบห้า กับ Asus GL ห้าสอง เจ เอ็กซ์ นะครับ ตัวฝั่งซ้ายมือจะเป็น HP นะครับ ฝั่งขวามือของเราก็จะเป็น Asus นะครับ จี แอล ห้าสอง เจ เอ็กซ์ ที่เราได้ดูการรีวิวโดยรวมนะครับของทั้งสองตัวไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของรายละเอียดของหน้าจอว่าของใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยนะครับ ทั้งคู่ก็บอกว่าตัวเองเป็นตามสเปคที่ลงขายนะครับ ก็จะเป็น IPS นะครับ IPS สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ แบบ Full HD นะครับ เป็นแบบด้าน Anti Glare นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการให้สีให้แสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของใครที่จะคมชัดหรือว่าจะแสดงผลนะครับได้ดีกว่ากันนะอันนี้เรามาดูโดยรวมก่อนนะครับ ก็สองตัวนี้นะครับของ HP เนี่ยจะปรับอันนี้ผมปรับความกว้างนะครับของจอนะครับของของ Asus เนี่ยจะปรับได้องศาที่เยอะกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องดูด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างก่อนนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็จะปรับเอนได้องศาที่เยอะกว่านะครับ แล้วแต่ว่าคนชอบแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือตัวคือ Asus เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้มือเดียวในการเปิดฝาขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่า HP เนี่ยต้องใช้สองมือนะฮะอันนี้เราทำการทดสอบโดยใช้โปรแกรมทดสอบ dot pixel นะครับ โดยที่มันจะรันสีไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าสีนะครับอของ HP เนี่ยสีจะดูชัดกว่านะครับ แต่ของ Asus เนี่ยสีอาจจะออกขาวๆหน่อยนะครับ จออบอกก่อนนะครับว่าจอตัวนี้ผมปรับแสงนะครับ ปรับแสงที่สูงสุดเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับของทั้งสองตัวนะครับ ทั้งฝั่ง HP แล้วก็ฝั่ง Asus นะครับ ปรับความสว่างเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อันนี้มุมมองด้านข้างนะครับ จะเห็นได้ว่าชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ ซึ่ง HP เนี่ยจะเป็นสีที่ดำกว่า อันนี้สีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงแต่ว่าเห็นความคมชัดไหมครับ สีน้ำเงิน ครับก็ผมว่าน่าจะตัดสินใจ ได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับ ว่าควรจะเลือกตัวไหนนะครับแต่อย่างที่บอกไปก็คือตัวฝั่ง ของ HP นะครับ HP เนี่ยเป็นตัว ท็อปนะครับก็คือตัว แรมแปดกิกนะครับ เอส เอส ดี ด้วยนะครับตัว สามหมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่า Asus เนี่ยเป็นตัว สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวที่เป็น HP สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าสเปคน่าน่าจะสเปคเหมือนกันนะครับแต่ว่าลด หน้าจอเนี่ยอาจจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าลดสเปคในเรื่องของ เขาเรียกว่า เอส เอส ดี แล้วก็ Memory ลงไปนะครับตัว สองหมื่นเก้าพัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะได้ แรม อยู่ที่ สี่กิกนะครับแล้วก็ เอส เอส ดี จะไม่ได้นะครับ โอเคนี่ก็ให้ดูโดยรวมนะครับอันนี้ผมเปิดเปิดไฟเอาไว้นะครับเดี๋ยว น่าจะมีอ่าในนี้มุมมองผมปิด ปิดไฟให้แสงมันน้อยนิดนึงจะได้เห็นความชัดเจนนะครับความ แสดงของสีได้ชัดเจนนะครับก็อย่างที่บอกก็คือ อ่า ก็แตกต่างพอสมควรนะครับที่บอกไปคือจอที่มันเป็น IPS เนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลายเกรดหลายรุ่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า IPS เนี่ยนะครับ ของของ Asus เนี่ย เขาบอกว่าเป็น backlit นะครับเป็น แอล อี ดี backlit นะครับแล้วของ HP เนี่ยก็เป็น อ่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็น แต่เขาบอกว่าเป็น IPS นะครับก็จากความคมชัดแล้วก็อาจจะ เป็นไปได้นะครับ นะครับอย่างความความคิดส่วนตัวนะครับผมว่าจอของ HP เนี่ยดูดีกว่านะครับมีภาษีที่ดีกว่าอาจจะเป็น เกรดที่ดีกว่านะครับเพราะว่าแสงเนี่ยนะครับจากสีดำสีขาวอะไรเงี้ยนะครับ Asus ก็จะออกแนวแบบ สีมัน เป็นฝ้าหน่อยนะครับมีแสงเยอะหน่อย นะครับแต่ว่า HP นี่มีความคมชัด นะครับไม่ว่าจะมุมบนนะครับมุมซ้ายมุมขวาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัด อันนี้คือลักษณะโดยรวม นะครับสีขาว นี้ผม ปรับห้องให้มันมืดลงนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่าง โอ้สีเขียวนี่ชัดเจนนะฮะ สีน้ำเงิน นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับปรับแสงนะครับความ ความสว่างของจอนี่ปรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทั้งสองตัวเลยนะครับอันนี้มุมมองด้านข้าง นะครับจะเห็นได้ว่า HP เนี่ยดำก็จะดำจริงๆนะครับ นี่สีแดงนะครับ ความจริงมันเป็นสีแดงนะครับ แต่อาจจะมองเป็นแบบสี สีส้มหรือว่าสีชมพูนะครับ แต่ความจริงคือเป็นสีแดงนะครับ โปรแกรมทดสอบมันเป็นสีแดง สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเหมือนกัน นะครับ อย่างที่บอกไปคือทั้งคู่บอกว่าเป็น IPS นะครับ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าดูดูจากการเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ จะเห็นความแตกต่างได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ของทั้งสองทั้งสองยี่ห้อนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของอของผู้ซื้อละนะครับ หรือว่าผู้ชมละที่ว่าจะสนใจตัวไหนนะครับ ผมว่ารูปลักษณ์ภายนอกของ HP เนี่ยดูเป็นเขาเรียกว่าเป็น business นะครับ ก็คือสามารถที่จะพกพาไปไหนก็ได้นะครับ เป็นแนวแบบธุรกิจหรือว่าทำงานแบบทั่วไปนะครับ ก็ดูดีเพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้มันดูมีอะไรที่แตกต่างไปจาก notebook ทั่วไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเทียบกับ Asus นะเขาจะออกแบบให้เป็นแนวแบบ gaming นะครับ เยอะหน่อยนะครับ แต่เรื่องของจอเนี่ยนะครับ ผมให้ HP แล้วกันนะครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับทีนี้ดูกราฟิกของโปรแกรม Benchmark ตัวนี้บ้างนะครับ ก็ถ้าจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ความสว่างความคมชัดของจอเนี่ยนะครับ HP จะทำได้ดีกว่านะครับถ้าเราไปดูในส่วนของ Asus นะครับ สีก็จะออกไม่ค่อยไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ สีออกจะมีขาวๆนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ หญ้าก็จะออกเป็นสีดูพื้นอ่าดูจากสองรูปนี้นะครับ ดูความแตกต่างนะครับ จะเห็นว่า HP เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ โปรแกรมตัวเดียวกันนะความ smooth ลื่นไหลนะครับ ดูจากภาพแล้วเนี่ยนะครับ HP นะครับ อย่างที่บอกก็คือ HP ตัวเนี้ยมันเป็น Core i นะครับ Core i อ่า Gen หก นะครับนะครับ แต่ตัว Asus เนี่ยเป็น Core ไอ เซเว่น เหมือนกัน แต่ว่าเป็น สี่เจ็ด นะครับ เป็น เป็น Gen สี่ นะครับ เอช คิว เหมือนกัน ความ smooth ความไหลลื่นนะครับ ภาพความคมชัดอะไรต่างๆ นะวันนี้ตัว Benchmark นี่ผมปรับเท่ากันหมดนะครับ เป็น High เท่ากันหมด นะครับดู ภาพที่มันเป็นสีดำ นะครับจะเห็นได้ชัดว่า HP จะให้รายละเอียดที่ดีกว่า วันนี้มุมมองด้านข้าง นะครับมุมมองด้านข้าง มาดูฝั่ง ขวามือบ้างนะครับ อันนี้คือมุมมอง ถ้า เกมมืดๆหน่อยนะครับ ผมว่า HP เนี่ย ทำได้ดี ครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ถ้ามืดๆเนี่ย ของ Asus เนี่ยจะ สีขาวๆไปเลยนะครับ แสดงผลด้านด้านสีดำเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับส่วนเรื่องหน้าจอนี่ผมให้คะแนนไปที่ HP แล้วกันนะครับ แต่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก็ยังให้ Asus อยู่เพราะว่า ทำออกมาเป็นแนวแบบ gaming สำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ